สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งครับมีภารกิจนะครับบ่ได้หลับบ่ได้นอนอีกแล้วครับ เลิกก็เลิกหกโมงเช้านะครับแต่ว่า ก็สิพาลูกๆไป อัดเพลงสปอนเซอร์ครับพี่น้องครับ บ่มีเวลาอีหลีครับมื้อนี้เป็นคิวของ อ่าลูกแนนครับลูกแม่ครับ มาเบิ่งว่าลูกๆสิไหวหรือบ่ไหว ไปเบิ่งครับพี่น้องสภาพแต่ละคน <laughs> โอ้ยงานก็หลายครับนะครับมื้อคืนเช้าก็มื้อคืนก็ทอดเช้านะครับ ตอนนี้หัวได้ลงจากรถครับมาพ่อพอดี ลูกแนน เสียงเป็นยังไงนะลูกมื้อน่ะ
<laughs> เสียงนี่เก็บกักไว้เลย
<laughs> ได้นอนจักหน่อยไปนะ
ไม่เลยค่ะอยากจะบอกว่าเรารุ่นมาก
อ่าเอาเอาเป็น เอาเป็นมนุษย์ อึดนอน <laughs> อึดนอนอึดนอนอึดได้ครับอึดนอนมาพ่ออีกคนหนึ่งครับแต่ว่าอันนี้มึงเตรียมเตรียมยังครับเนี่ย
มนุษย์อึดค่ะอึดนอน เสบียงค่ะพ่อ
เสบียง เสบียงเข้าไปห้องอาร์ตเป็นบ่เนี่ยลูก
แม่นค่ะเพราะว่าเราพ่อบอกว่ากันดารมาก
กันดารมาก
<laughs> เราเสบียงและกาแฟ
อีหลายเตรียมไม่ยังนะ
สวัสดีค่ะ
เตรียมยังนะ
หนูเตรียมนี่เลยค่ะกาแฟ
นะ คิดว่าจะไปรับในห้องอัดหรือว่าจังไดหรอกมันอากาศมันเย็นขนาดนะ
อากาศไม่ดีเขาก็ต้องเตรียมกาแฟไว้แม่อาจจะได้ถา
อาจจะได้ถามหา
พร้อมบ่พร้อมบ่
มหา
อาจจะนอนหลับอยู่แก่ใดอาจ่จะต้อง
เอ อถามว่าพร้อมไหม
อ่า
มา ต้องพร้อมก็ได้
พร้อมหลับ
พร้อมค่ะ
พร้อมหลับอ๋อซื้อเพลงยังซื้อเพลงยัง
สมฮีโร่ค่ะนี
สมฮีโร่อ่าสมฮีโร่กินแล้วกระชุ่มกระชวย
่ของจำดีนะ
งั้นเราต้องไปกินแล้วแหละ
อ่าเอาอยู่ในรถกับมี่เดี๋ยวไปตอนครับพี่น้องครับ
ค่ะ ไปเลยจ้า
ลูกเมย์กับลูกแนนครับไปเบิ่งเสบียง
สวัสดีนะคะ
<laughs> พร้อมจวดมื้อนี้ไป จอดแล้วครับ ถือหมอนลงแม่น้ำนี่ครับผม คาดว่าหลับแน่นอน
คือหมอนลงมาห้าม
ได้นอนจากชั่วโมงลูก
สิบนาที
สิบนาที <laughs> เอ
ของแม่
อ
อันนี้เขาลง
เอาเอา
ของแม่
เออ เบิ่งว่าสิ สิได้นอนบ่ครับอยู่ในห้องอัดเอาพร้อมไป
แต่พร้อม
เอาไปเข้าห้อง
พร้อมค่ะ แต่คนไม่พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
อ่าเข้าไปครับ
อันนี้เป็นของขวัญของเรา
โอเคได้เลยคร
แกงัมากค่ะ
บอ่า อันนั้นนะอาจารย์นะครับอาจารย์อานนท์ครับ เอาพอกันได้รอบ <laughs> ในรอบเดือนวันที่สอง อ่าสมฮีโร่อ่าเนี่ย ฮีโร่ด้วย มักม่วงครับผม อ้าวไปแล้วครับลูกๆเข้ามาแล้ว
โอ้ยหนาว
อ่ะ ของที่คุ้นเคย ครับ
จิ้ม
เอาผู้ใดว่ามันลองง่ายก็เข้าไปลองดูมัน เข้ามาแล้วครับพี่น้อง น้องแนน มั่นใจว่าลูก
ค่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับอ่าได้ครับอ่า
ตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
อ่าเดี๋ยวอาจารย์เราจะเปิดให้ฟังพร้อม ถ่าโดดปะครับอาจารย์
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ฮีโร่ทุกคนเติมพลังทุกวัน ขวดใหญ่สิบบาท วิตามิน เอ บี ซี สูง
อ่ะบรรยากาศครับพี่น้อง พร้อมนอนนะครับผมช่วงนี้กำลังวอร์มเสียงครับพี่น้องเพราะท่านได้นอนอยู่ อ่าวอร์มเสียงวอร์มเสียงวอร์มเสียง
พอได้นอนเสียงก็บอกวิตามิน เอบีซีสูง
อ่าวอร์มเสียงวอร์มเสียง
ฮีโร่
ฮีโร่
หอมน้ำผึ้งอร่อยดี
ลุยงานเต็มที่สมองดีแข็งแกร่ง ขวดเจ็ดสิบบาทเติมพลังให้เข้มแข็ง
เติมพลังฮีโร่
หมองหมดเดียวหมดแรง หมดเรี่ยวหมดแรง
หอมน้ำผึ้งอร่อยดี ลุยงาน
ซ้อมไปซ้อมไป
ดี
เติมพลังให้เข้มแข็งหมดเรี่ยวหมดแรง เติมพลังสมฮีโร่ แม่นบอก
เออ
ทีทีนี้ใช่ไหมคะ
เอาแบบลูกคอด้วยก็ได้นะ ฟิวฟิวเรา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
น้องเมย์เข้าไปก่อนครับ
สงสัยไม้สูงนิดนึงนะครับ
อ่าปรับไมค์ครับปรับไมค์
นักร้องเตี้ย
หมุนหมุนข้างล่าง แป๊บนึงครับ ให้หมุนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวโทษนะครับ
นักร้องเขาฟูเตียครับผม <laughs>
ไป
ได้ไป ลองเบิ่งลองเบิ่งได้พอดีพอ เออ
โอเค
ทดสอบน้ำ ของอาจจะเที่ยวอะไรไหนล่ะเนี่ย เขาเขาของอาจจะเที่ยวแล้ว
เทื่อครั้งนี้เทื่อที่สองค่ะ โอ้ไปครั้งนี้เทื่อที่สองค่ะคุณพ่อครั้งนี้เทื่อที่สอง
<laughs> พร้อมจวดครับอ่ะลอง
โร่ทุกคนเติมพลังทุกวัน ขวดใหญ่สิบบาท วิตามิน เอ บี ซี สูง
นั่งสมาธิอยู่กับพี่น้องไม่เอารถ
ขวดใหญ่สิบบาทเติมพลังให้เข้มแข็งขวดใหญ่สิบบาท
ประมาณนี้ครับ
ขวดใหญ่สิบบาทเติมพลังให้เข้มแข็ง สมฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่หอมน้ำผึ้งอร่อยดีเติมงาน ขอโทษค่ะ สมฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่หอมน้ำผึ้งอร่อยดี ลุยงานเต็มที่สมองดีแข็งแกร่ง ขวดใหญ่สิบบาทเติมพลังให้เข้มแข็ง หมดเรี่ยวหมดแรง เติมพลังสมฮีโร่ สมฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่หอมน้ำผึ้งอร่อยดี ลุยงานเต็มที่สมองดีแข็งแกร่ง ขวดใหญ่สิบบาทเติมพลังให้เข้มแข็ง หมดเรี่ยวหมดแรง เติมพลังสมฮีโร่ สมฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่หอมน้ำผึ้งอร่อยดี
อีก
ลุยงานเต็มที่สมองดีแข็งแกร่ง
คนหนึ่งนั่งถ่าอยู่ครับ กำลังสิหลับแล้วครับผม
ขวดใหญ่สิบบาทเติมพลังให้เข้มแข็ง
คนนั่งถ่าสิหลับแล้วครับ
หมดเรี่ยวหมดแร
กำลังเข้าชาร์จ
ง เติมพลังสมฮีโร่เชิญมา สมฮีโร่ไทยโล
พอดีนะครับ
พอดี
เชิญสิเชิญมา สมฮีโร่ไทยโล หมดเรี่ยวหมดแรง เติมพลังสมฮีโร่
อ้าวไปอีกแล้วคนหนึ่งครับ
มา มา
มา
เสียงมา
เข้าไปอยู่ในห้องนั้นสิกดดันจักหน่อยเด้อพี่น้อง สิหลับหรือสินอน
ทั้งสีนอน
สิรับทั้งสินอน
ทั้งสีรับทั้งสีนอน
<laughs>
ทั้งสิรับทั้งสินอนค่ะตอนนี้
เอ่อถ้าเบิ่งเพลงออกมาครับหวานแน่นอนครับผม
หวานจ้วย
หนูจะร้องถูกคีย์ไหมคะ
<laughs> เอาพี่ลูก พี่เข้า มะม่วงมะม่วง
นี่
อืม
อีกสักรอบหนึ่งไหมคะ
อ่ะ ลูกแนนครับ
อ่าเดี๋ยวลองซ้อมนะครับ
อ่ะลูกแนนซ้อมลูกแนนซ้อม เสียงเซ็กซี่มากนะครับลูกแนนนะครับแหบ
หนูจะขึ้นเสียงสูงได้ไหมคะ
<laughs> อ่ะลูกแนนซ้อม
ฮีโร่ทุกคนเติมพลังทุกวัน ขวดใหญ่สิบบาท วิตามิน เอ บี ซี สูง
ลองลองร้องคอไปด้วยร้องคอไปด้วยซ้อมซ้อม
สมฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่หอมน้ำผึ้งอร่อยดี ลุยงานเต็มที่สมองดีแข็งแกร่ง ขวดใหญ่สิบบาทเติมพลังให้เข้มแข็ง หมดเรี่ยวหมดแรง เติมพลังสมฮีโร่ สมฮีโร่ฮีโร่หอมน้ำผึ้งอร่อยดี ลุยงานเต็มที่บำรุงสายตา หัวใจอ่อนไหวร่างกายหมดแรงล้าเชิญสิเชิญมา สมฮีโร่ไทยโล
ลูกแน่นครับลูกแน่นเสียงแหบหมดแล้ว
ครับยาวยาวไปนี่ครับเชิญมา
เพลงละ
เออตรงตรงแรงรับบนเน้นก็คือได้แล้วนะ
อ๋อก็คือเน้นแค่เชิญสิเชิญมา
หนูเอาเฉพาะหนูเอาเฉพาะเชิญสิเชิญมานั่นแหละ
ตอนสุดท้ายแล้ว
เออ ตอนแรกๆจะพอเอา นี่ครับ
ตอนหัวนี่โอเคนะ
ถ้าบอกให้รับนี่สิรับทันทีเลย
ตอนจบ
ฮีโร่ สมฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
ตอนนี้คือหนูหิว
หอมน้ำผึ้งอร่อยดี
หนูหิวแล้วค่ะ
ลุยงานเต็มที่บำรุงสายตา
อ๋อ
หัวใจอ่อนไหวร่างกายหมดแรงล้าเชิญสิเชิญมา สมฮีโร่ท้ายลอง
อ่ะมาแล้วครับลูกแนน
ฮีโร่ทั้ง
ลองในสภาพที่บ่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะลูก
วันนี้เราไม่ต้องนอนค่ะไม่เข้มข้นเราไม่นอน
อืม พอได้บ่ลูก
อาจารย์เก่งค่ะอาจารย์เก่ง
ฟังฟังแต่เสียงฟังแต่เสียง <laughs>
อาจารย์เพิ่นเก่งค่ะ
อ่ะ ลูกเมย์เข้าอีกรอบนะครับ เดี๋ยวพ่อให้นอนทั้งรถตู้เลย อ่า เอา
โอ้ไปถึงก็
สู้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 
อาบน้ำแต่งตัวนะคะ
โอเคครับ
อ่อนไหวร่างกายหมดแรงล้า
ตอนตอนที่ลองพอ
ครับฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับ เพลงอ่าของสปอนเซอร์เฮานะครับ ซื้อเพลงอย่างลูกซื้อเพลงของอย่างลูก
โสมฮีโร่ค่ะ
อ่าเป็นยังไงมื้อนี้เป็นยังไงเนี่ย
สุดๆค่ะไม่เข้ม
สุดๆค่ะ
สด
ข้นเราไม่นอน
วันนี้
ๆฟังจากเสียงฟังจากเสียงพี่น้องครับฟังจากเสียงฟังจากเสียง
วันนี้เราทุ่มเทมากค่ะ
ทุ่มทุนมากค่ะ
อืมทุ่มทุนสร้างเลย
ครับ บ่ทันได้นอนเลย
ตั้งแต่
อาจารย์กับบ่ทันได้นอนด้วยกันเนี่ย
อาจารย์เก่ง
สุดยอดเลยค่ะอาจารย์
เฮ็ดเต็มที่ครับ
ให้เต็มที่
ทีมงานคุมตาแหละ
เต็มที่ครับ
อันอันนี้เดี๋ยวจะเอาไอ้ผลงานเพลงใหม่มาให้อาจารย์อยู่
โอ้ครับเต็มที่ครับได้ครับเฮ็ดเต็มที่
ได้ป่ะครับ น่าได้ครับสองคนเนี่ยนะ
ฝากด้วยนะคะ
เสียงเนี่ย โอ้เสียงหลายดีครับ
เสียงหลาย power หลาย
เขาเบื่อหลายครับ
มีอย่างเดียวที่ว่าหลาย
สมอง
<laughs> บ่เป็นสมอง
อีหยังค่ะ
เงิน
โอเคโอเคโอ้ยโล่งอก
แต่ แต่ไปกับสีหลายกันโอ้สมองไหลสมองไหลอยู่แล้วดูครับติ้วติ้วติ้ว
ลายจะมันหนูว่าเนี่ย
ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ครับ
โล่ง
ฝากไว้นำนะครับสองนางเอกสาวนะครับน้องแนนสุจิตาน้องเมย์สุภาพรกับพระเอกหนุ่มสลออานนท์เชื้อบุญมานะครับ
นี
ขอ่บคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
เต็มที่ครับ
คร
ขอบคุณค่ะขอบั
เต็มที่
บฝากพี่น้องน้ำเด้อครับเด้อกดติดตามช่องคำผุนละมิตร
คุณนะคะ
Channel ครับผมครับได้ฟังบ่เกินหามือได้ฟังแน่นอนครับ ขอบคุณคร
ขอับคุณค่ะ
บ